สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่ผมกับ James Sense เองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราอยู่เกม One Punch Man Lord Hero 2.0 นั่นเองนะครับเป็นไงแค่โมเดลตัวละครเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับซอมบี้แมนกับฟูบุกิโคตรจะสวยงามเลยครับโอเควันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนเนี่ยมาดูการรีวิวเกม One Punch Man นะครับซึ่งนี้เนี่ยเป็นเกม One Punch Man เนี่ยที่มีมานานแล้วนะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้รับความนิยมนะครับเนื่องจากมันไม่ได้เข้าใน store ไทยเองนะแต่ว่าถ้าเข้าไปเล่นในแอปแท็บหรือว่า QQ เนี่ยมันดีมากนะครับผมมองว่ามันนะครับมันไม่ได้ต่างจากวันพั้นแมนของที่เราเล่นกันเลยนะคือแบบดีมากๆนะเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยผมพาเพื่อนเนี่ยไปดูตัวละครก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆเนี่ยน่าจะอยากเห็นการสุ่มกาชานะครับโอเคเข้าไปที่ city เลยครับซึ่งมันเล่นง่ายตรงที่ว่ามันเป็นภาษาอังกฤษนั่นแหละนะครับผมชอบมากๆอันนี้เนี่ยจะเป็นหน้าต่างเมืองนะครับก็จะมีกิลด์นะครับทัวร์นาเมนต์นะครับการสุ่มแล้วก็พวก mission ต่างๆนะฮะในการต่อสู้ต่างๆนะครับซึ่งถ้าสังเกตการเล่นเนี่ยจะเหมือนกับในเซิร์ฟวันพั้นแมนที่เราเล่นกันในแบบจีนตัวย่อจีนตัวเต็มก็คือแบบนั้นเลยนะฮะโอเคผมพาเพื่อนเนี่ยไปดูตัวละครก่อนแล้วกันนะครับเข้ามาที่รูปการสุ่มครับนี่ตอนนี้เนี่ยจะเป็นการสุ่มหาแฟลชประกายแสงพวกโกเกสึพวกตัวละครต่างๆเนี่ยคือแบบมีให้สุ่มหมดเลยนะเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดูตัวละครดีกว่าครับก็จะมีการสุ่มกาชาปกตินะครับโอเคเข้ามาดูที่สมุดละกันนะครับนี่เป็นไงซึ่งผมเนี่ยยังไม่ค่อยมีนะครับก็คือเพิ่งมาเล่นแหละนะครับเห็นตัวละครมันค่อนข้างจะสวยงามด้วยนะครับต้องขอบอกเลยครับว่าอันนี้เนี่ยมีเจ้ากาโร่หัวแดงด้วยนะแต่ว่าผมยังหาไม่เจอนะครับนี่นะครับจะเป็นโมเดลของโบรอสเห็นไหมโมเดลจะไม่ค่อยได้ต่างจาก ต้นแบบ ของพวกวันพั้นแมนอีกฉบับหนึ่งเท่าไหร่เลยนะครับซึ่งมันเป็นค่ายเดียวกันด้วยนะคือเจ้าของเนี่ยเป็นค่ายเดียวกันด้วยนะครับแล้วก็เป็นวันพั้นแมนลิขสิทธิ์แท้เหมือนกันด้วยนะครับนี่คิงนะเป็นตัวละครที่ โหดมากนะครับและมันผมไม่แน่ใจว่าการที่เราจะได้เจ้ากาโร่หัวแดงเนี่ยมันจะต้องปลดล็อกไอ้พวกนี้ด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่ามันมีกาโร่หัวแดงนะครับที่เห็นจากการรีวิวต่างๆนี่ครับตัวละครอย่างพิกก๊อตนั่นเองนะครับเป็นตัวละครที่เพื่อนเนี่ยยังไม่เห็นในวันพั้นแมนในเซิร์ฟจีนนะครับก็คืออันนี้เนี่ยมีแล้วนั่นเองนะฮะเท่มากนะครับพิกก๊อตก็คือมันเป็นลิขสิทธิ์แท้นะครับชื่อตามตัวละครเลยเนี่ยโคตรเท่ครับพิกก๊อตนี่ไง เดี๋ยวผมให้เพื่อนไปดูพวก ตอมิกนี่ก็ตัวแรงเหมือนกันนะเนี่ยไอ้พวกที่เป็นฮีโร่คลาส S นี่ตัวแรงหมดเลยนะ นี่ครับหน้ากากหวานเอ้ยหน้าแปลกๆอ่ะวัคซีนแมนร่าง2ครับ เจ้าโกเคสึครับมีตัวละครอะไรอีกก็จีนอสร่าง2นะครับซึ่งผมเนี่ยมีจีนอสร่างแรกอยู่นะแฟลชประกายแสงครับเป็นไงโคตรสวยงามครับ นี่ฟูบุกินี่สวยงามจัดเลยนะ ซอมบี้แมนครับแต่ว่าถ้าเป็นร่างที่เป็น skin เนี่ยจะสวยงามกว่านี้นะครับหมาเฝ้าบ้านครับ นี่ครับซิลเวอร์แฟง ซุปเปอร์ดาร์กชายครับอาชูล่าคาโบโตะซึ่งอาชูล่าคาโบโตะเนี่ยรู้สึกว่า skill ของมันเนี่ยจะเป็นการแปลงร่างเป็นด้วงเขียวด้วยนะครับคือมันผมแน่ใจแล้วผมรู้แล้วนะครับเจ้ากาโร่นะครับ skill ultimate เนี่ยน่าจะเป็นเจ้ากาโร่หัวแดงนะถ้าจำไม่ผิดนะครับเพราะว่าเจ้าอาชูล่าคาโบโตะเนี่ยมันกลายร่างแล้วมันจะกลายเป็นสีเขียวนั่นเองนะฮะ นี่ครับมีปู่บอมด้วยนะ นี่ครับปู่บอมมีเจ้าจักรพรรดิเด็กนี่ฮะจักรพรรดิเด็กแล้วก็เมทัลไนท์ นะครับเป็นตัวละครที่ผมมองว่าสวยเลยอะนะครับคือตัวละครโอ้นี่ไง skin ของซอมบี้แมนครับโคตรเท่ นะเป็น skin นะครับนี่พวก skin นะอันนี้ของตัวอะไรอ่ะ มิโกะพาสมา เป็นตัวละครตัวไหนอะผมไม่แน่ใจนะอันนี้คือผมไม่เคยเห็นเลยนะ มิโกะพาสมานะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะไม่แน่ใจว่าจะเป็น skin หรือเปล่าอันนี้ทัตสึมากินะครับอันนี้ฟูบุกิปกติเนาะโอเคตัวละครก็จะประมาณนี้นะครับคือตัวละครปกติหมดเลยนะ นี่ครับก็คือมีตัวละครทุกตัวนะครับ ก็จะมีตัวละครที่เราแบบไม่ค่อยได้เห็นก็คือพวก พิกก๊อตอะไรประมาณนี้นะครับไอ้ตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย นี่มันมีตัวละครเยอะมากนะครับมันเยอะกว่าในวันพั้นแมนที่เราเล่นเนี่ยโคตรเท่ตัวละครเท่มาก เนี่ยมีตัวละครแปลกๆนะครับ เนี่ยคือดีจัดเลยนะครับ ตัวอะไรอะ บูฟลายอ๋อไอตัวนักรบมังกรอันนี้ <laughs> โอเคถ้าผมสุ่มได้ผมจะมารีวิวตัวละครให้เพื่อนเนี่ยได้ดูแล้วกันนะครับโอเคผมได้ประมาณนี้ถือว่าระบบการเล่นเนี่ยคือดีมากนะครับเดี๋ยวเราไปลองระบบการเล่นแล้วกันนะครับเดี๋ยวเข้าไปที่ City และเข้าไปที่Extra Tor ไม่ใช่นะครับขออภัย Extra Trailer นะครับโอเคเข้าไปที่ Challenge นะครับอ่ะกดท้าสู้เลยแล้วกันนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมาถึงด่านที่3แล้วนั่นเองนะครับโอเคผมมีเล่าลูกน้องของราชาน่านฟ้าด้วยนะครับมีสเน็กด้วยนะมีด็อกเตอร์จีนัสนะครับมีเจ้าจีนอสนั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนๆเห็นมี9อย่างนี้เนี่ยคือมันเอาวางได้แค่5ตัวเท่านั้นนะครับแต่ว่าปรับเปลี่ยนแผนได้นะฮะซึ่งมันจะมีการแพ้ทางกันอยู่นะนี่ครับเป็นการแพ้ทางกันนะครับถ้าเป็นเหมือน Infinity ป่ะถ้าเป็นท่านี้เนี่ยคือมันจะไม่แพ้อะไรเลยไอ้ท่าเนี้ยดีมากนะครับแต่ว่าก็ควรจะมีการแก้ทางกันบ้างนะครับประมาณนี้เนาะโอเคกด Attack ไปเลยแล้วกันนะครับซึ่งการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยจะไม่มีเสียงนะต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีให้แล้วกันนี่ครับก็จะเป็นการโจมตีประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวปิดคูณ2ก่อนแล้วกันนะครับ ไปเย็บมาจีนอสผมเนี่ยอัพค่อนไปค่อนข้างจะเยอะนะครับมันเลยค่อนข้างจะถึกนิดหนึ่งนะครับ อ่ะนี่ครับแม็กสายฟ้าเคาะมา ดรจีนัทครับฮิวมาทีนึงนะครับมุงเมงไรเดอร์ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ตัวละครที่เป็นตัว buff แล้วนะครับเป็นตัวละครที่เป็นสายโจมตีด้วยนะ อันเพื่อนคอยดูการโจมตีพวกมันนะครับไปนะครับราชาน่านฟ้าโจมตีไปนี่ฮะ ulti ของราชาน่านฟ้าครับจิกเข้าไปทีหนึ่ง แม็กสายฟ้าครับ ulti เข้ามาเล็งเฮ้ยปั๊บเข้ามาเลยครับติดอะไรไปสักอย่างหนึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าจีนอสเนี่ยต่อยทีนึงเนี่ยก็คือการฟื้นฟูนะครับไปครับปืนใหญ่ cannon เข้าไปทีนึงครับก็ถ้าเราจะเห็นในเซิร์ฟจีนตัวย่อเนี่ยจะเป็นการตั้งป้อมยิงปืนใหญ่ใช่ไหมแต่ว่านี้เนี่ยจะเป็นการปล่อยหมัดออกไปเลยนั่นเองนะครับประมาณนี้นะสำหรับเรื่องราวของการเล่นนะครับถือว่าดีนะครับอ่ะอีกสักชั้นหนึ่งไหมไม่ต้องแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปหาลองดูการสุ่มกาชาดีกว่านะครับว่ามันจะได้ตัวละครอะไรกันบ้างซึ่งมันน่าจะมีเขียนบอกอยู่นะ ใช่ไหมนี่นะฮะอ๋อนี่นะครับเป็นตัวละครที่สามารถจะสุ่มได้นะครับนี่เลย อ๋อมีตามนี้เท่านั้นนะฮะ ใช่ไหมวะ อ๋อน่าจะใช่นะครับนี่ก็คือตัวละครที่เราเนี่ยสามารถจะสุ่มได้หานะครับก็จะมีเจ้ากระบองเหล็กอะไรประมาณเนี้ยนะครับเจ้าโซนิกอะไรประมาณนี้นะครับเอ้ยไม่ใช่นี่หว่าเพื่อนๆมันสามารถเพิ่มตัวละครตัวอื่นมาได้แต่ว่าเราเพิ่มเจ้าโซนิกไปนั่นแหละดีแล้วนะครับ อ๋ออันนี้คือดีมากนะคือเราสามารถบังคับได้เลยว่าจะเอาตัวละครอะไรลงมานะครับอันนี้ถ้าเราไม่อยากได้ตัวละครอื่นมันก็ไม่มีตัวละครที่เก่งๆแล้ว อ๋อมียุงนี่หว่ายุงนั่งสองแล้วก็ยุงนั่งแรกออกเอายุงนั่งสองใส่เข้ามาเฮ้ยระบบกาชาดีจัดท่านผู้ชม ระบบกาชาดีมากผมไม่เอาตัวเนี้ยอยากได้ตัวนี้นะครับ เนี่ยระบบกาชาดีจัดเลยครับเราสามารถเลือกตัวละครที่เราอยากจะได้ลงไปได้ ผมมีจีนอสแล้วเงี้ยอย่างผมมีจีนอสแล้วนะครับผมอยากจะเอา มิโกะมาเงี้ยครับ เนี่ยดีจัดเลยครับระบบกาชาดีมาก เนี่ยเลือกตัวละครลงได้เลยนะครับเฮ้ยถ้าเราอยากได้ปู่บอมแล้วก็เอาตัวละครออกสักตัวหนึ่งเอา ตัวนี้ออกแล้วก็เอา ปู่บอมเข้ามานี่ครับนี่มันควรจะเป็นกาชาแบบนี้ครับเลือกตัวละครที่เราอยากได้ได้เลยนะครับโอ้โหดีจัดแล้วก็มีสุ่มเจ้าแฝดประกายแสงด้วยนะครับเป็นตัวละครตัวใหม่ น่าจะประมาณนี้นะครับ อ๋อมีสุ่มแบบนี้ด้วยนะ แล้วก็มีสุ่มแบบนี้ด้วย อันนี้จะเป็นตัวละครระดับ ปกตินี่นะ ปกตินะครับปกติมีสุ่มทั้งหมด3กาชานะท่านผู้ชมนะ โอเคตัวละครยังคงเป็นเหมือนกันหมดนะครับ เหมือนกันหมดท่านผู้ชมโอเคมีให้สุ่มเยอะมากนะครับกาชาถึง3แบบแล้วตัวละครเนี่ยก็คือไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับต่อมาครับทางด้านของวีโรพาร์ทนะครับวีโรพาร์ทตอนนี้เนี่ยจะเป็น skin ของเจ้าซอมบี้แมนนั่นเองนะครับน่าจะเป็นเจ้า skin นะ ไม่รู้ว่ามันเป็นตัวละครของมันเลยว่ามันแยกกันเลยมันน่าจะเป็นตัวละครของมันเลยนะครับมันเท่มากเลย ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวละครของมันเลยนะเพราะว่ามันแยกกันนะครับมันแยกกันแบบตั้งหากเลยในยุคอย่างเจ้าโซนิกโอ้ใช่ครับท่านผู้ชมแยกกันครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอสังเกต skill ก่อนนะครับจะเป็นรูปแบบประมาณนี้แล้วเจ้าโซนิกล่ะ เจ้าโซนิกของเรานะครับอยู่ตรงไหน น่าจะเป็นตัวละครที่น่าจะ top form อยู่นะ ใช่เลยครับตัวละครที่เป็น skin เนี่ยคือแยกกันไปเลยครับไม่ใช่ตัวเดียวกันนะครับก็เหมือนกับเป็นร่าง2ร่างอีเวนต์อะไรประมาณนี้นะครับโอเคถือว่าเจ๋งจัดนะครับ นี่ครับ กอริลล่านะฮะโผล่มาตอนไหนไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> โอเคถือว่าเป็นระบบเกมที่ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมกระเทียมดองเลยนะครับแล้วก็จะมีพวกอีเวนต์ต่างๆให้เราเนี่ยได้ทำนะครับก็ login 7 วันนะครับเพื่อนๆจะได้เจ้าโซนิกด้วยนะนี่ครับก็ใครอยากเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ login วันที่2ได้เจ้าจีนอสนะครับน่าจะได้เศษมาในการอัพนะ แล้วก็ต่างๆก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ไม่มีแล้วละ อันนี้รับแหละซิลเวอร์แฟรงค์เหรอ ไม่ได้คุณปู่อ่ะ ผมจะลองดูอ๋อไม่ใช่นะครับต้องสุ่มใช่ไหม มันต้องสุ่มแล้วก็ทำอะไรสักอย่างนี่แหละเพื่อนๆมันถึงจะได้ขึ้นมานั่นเองนะฮะประมาณนี้นะส่วนเรื่อง mission อื่นๆเนี่ยก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ login 7 วันได้อะไรเนี่ย Zombie Man Summer Party Edition นะครับ เปิดแล้วได้รับเจ้าซอมบี้แมนอ่ะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็ลองไปดูแล้วกันนะครับ login 7 วันถ้าผมได้มาก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเท่มากๆเลยว่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีครับ